เชฟเครื่องเสียงเอาไปเลยจุดจวดปีใหม่
คันนี้ผ่อนถูกตลอดสัญญาเลยจ้า
เท่าใดตลอดสัญญา
5,100 ไหม
โอ้ยพอถือแค่พี่น้องนึกว่ารถเก๋งนะคะที่สำคัญคันนี้นะคะ
เออ
เปิดราคาขายให้หน่อย
ค่ะ คันนี้ 310,000 บาทนะคะ มีกำลังซื้อสดก็จัดสดได้เลย
จะซื้อผ่อนก็มีโปรช่วยผ่อนให้อีก
ถูกต้อง
12 งวดแรกผ่อนเพียงแค่
2,999 บาท
มาดูรถเลย
สีขาวนะจ๊ะเพิ่งเข้ามาเห็นไหมลำโพงกระจังหน้า โอ้โห
นี่เจ้าเห็นสีถลอกแบบนี้อย่ากังวลใจเด้อพี่น้องคอยมีอูสีมืออาชีพนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเก็บงานให้แน่นอน
จ้า
อ่ะถัดมา
แม็กเวลนะคะครอบเบรกสีแดงนะคะหล่อๆแบบนี้เลย
ไม่คันนี้นะแสนกว่านะคะ ปี 2017 เนาะก็เป็นรถใช้งาน รถพึ่งเขานะคะ ความสะอาดยังบ่มีบ่เป็นอย่างก่อนออกนะคะ เก็บงานให้แน่นอนด้านหลังตีตู้เครื่องเสียงมา ฟังแล้วนะคะ เสียงเพราะเสียงจริงมากเลย ผู้ใดอยากฟังเสียงกลับไปที่สองไงเด้อพี่น้อง SCC มอเตอร์สาแก้วนะคะ
จ้า
แล้วก็ปลายท่อเนาะ
ปลายทอซิ่ง
ปลายท่อใช่แล้วก็ค้ำตรงป้ายไทเท แล้วก็มี ท่อไทเทนะคะ
ก็
ใครที่สนใจนะคะคันนี้เดี๋ยวให้นางเอิญฝากช่องทางการติดต่อจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะปักหมุดให้ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรได้เลยต่างจังหวัดทำเสียหายถึงที่
ส่งรถให้ฟรีถึงบ้าน
เรียบร้อยแน่นอนจ้าจั่ว